สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายกองโทดรคมคายอุดรพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เดินทางมาร่วมประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม สมัยวิสามัญที่ ห้า ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุม สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายบรรเลงอุ่นพิกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุม เพื่อสร้างความเข้าใจ ตลอดจนให้การบริหารงานราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ